ขอคำแนะนำสำหรับมือใหม่หัดวิ่งหน่อยครับ
ผมขอแค่ 2 อย่างครับ 1 คือลุกขึ้นมาวิ่งเลยครับ 2 คือเรื่องของความสม่ำเสมอ จริง ๆ แล้วเราไม่ได้แข่งขันกับใครครับ เราวิ่งเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น ดังนั้นไม่ต้องเร็วครับ ไม่ต้องช้า ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ขอแค่เรามีความมุ่งมั่นอยากจะออกกำลังกายทำมันให้สม่ำเสมอครับ
ก่อนที่จะวิ่งหรือหลังจากการวิ่งเนี่ยแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ และก็ทำให้สภาพกล้ามเนื้อของเราพร้อมที่จะออกกำลังกายเยอะๆนะครับ
ถ้าเกิดว่าวิ่งบ่อยๆ แล้วไม่รู้ว่าเบื่อไม่รู้จะวิ่งทำไมอย่างเงี้ยต้องหาแรงบันดาลใจค่ะ
ด้วยการทำยังไงครับ
หาผู้ชายวิ่งด้วยค่ะ ในสนามค่ะ
ข้อที่1นะคะก็ต้องมี passion ในการวิ่งนะคะ มีใจรักในการออกกำลังกาย ข้อที่ 2 ก็คือหา buddy ค่ะ หาเพื่อนวิ่ง ถ้าเกิดยังหาเพื่อนวิ่งไม่ได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ งานวิ่ง Mahidol Run นะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 7 กันยายนนี้นะคะ รับรองเจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายแน่นอนค่ะ
วิ่งเพื่อพลานามัยได้กุศลไปกับ Mahidol Run 2568 7 กันยายนนี้แล้วมาเจอกันนะครับ